คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาครับเช้าวันเสาร์เป็นการพบกันระหว่าง แอล เอ Clippers ครับวันนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena สิบโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของ Houston Rockets ครับทีมที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ครับโดยโค้ชของ แอล เอ Clippers ยังใช้โค้ชเก่าอย่างไทรอนลูครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชใหม่ของฮูสตันอย่างอิเมอุโดกาอดีตยอดโค้ชของบอสตันครับ เอาละก่อนวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของคลิปเปอร์ครับก็แพ้มา หก เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดคลิปเปอร์บุกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์แพ้ไป หนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับก็สู้แบบสุดความสามารถครับแต่สุดท้ายสู้โยคิชไม่ได้จริงๆครับผู้ทำสกอร์สูงสุดของคลิปเปอร์วันนั้นเป็นพอจอส สามสิบห้า แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับส่วนเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนกดไป ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ สอง รีบาวด์และมี สี่ แอสซิสต์ครับ เทพคาวายเลียนนาสิบห้า แต้ม สอง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ครับสุดท้ายคลิปเปอร์แม้จะเป็น line-up เทพก็ยังไม่สามารถเก็บชัยได้ครับ ส่วนฮูสตันร็อกเก็ตเกมล่าสุดก็เป็นการเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเช่นกันครับแล้วก็เอาชนะไปแบบพลิกล็อกช็อกโลกครับหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสี่ครับโดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งฮูสตันร็อกเก็ตในเกมนั้นครับเป็นเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดยี่สิบหก แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับเสริมด้วยเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมร้อนแรงสุดๆอย่างอัลเพรเซนกุลครับเซนเตอร์ชาวตุรกี ยี่สิบสาม แต้ม แปด รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์และยังได้เจฟกรีนครับ สิบห้า แต้มกับ สี่ รีบาวด์นะฮะสุดท้ายฮูสตันชนะเดนเวอร์แบบพลิกล็อกจริงๆครับ เอาละฮะโรทวายส่งรายชื่อมาแล้วเจ้าบ้าน point guard ครับคลิปเปอร์ยังคงใช้นินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับวันนี้จะได้ดวลกับเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดครับถ้าดูตามฟอร์มล่าสุดต้องยอมรับว่าเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดดูดีกว่าครับ shooting guard เจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับจะได้ดวลกับเจ้าจาเลนกรีนครับ draft อันดับสองนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับอย่างไรก็ตามชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้เจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับ small forward นะเทพเจ้าพอจอร์จครับจะได้ดวลกับดีลันบรูคส์ครับซึ่งเป็นตัวป่วนมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับของร็อกเก็ตส์ครับอย่างไรก็ตามครับตำแหน่งนี้ชื่อชั้นผมก็ยังยกว่าพอจอร์จดีกว่าอยู่ดีครับ power forward นะมาเทพคาวายเลียนาจะได้ดวลกับจาบารีสมิธจูเนียร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่คลิปเปอร์เจ้าบ้านนะฮะดูชื่อชั้น มีภาษีมากกว่า Rockets ครับเซนเตอร์คนวงในเป็นอีวิซ่าซูบะครับวันนี้จะได้ดวลกับอัลเพเรลเซนกุลครับถ้าดูฟอร์มล่าสุดนะฮะการเล่นในช่วงหลังๆครับต้องยอมรับว่าอัลเพเรลเซนกุลครับดูดีกว่าอีวิซ่าซูบักด้วยซ้ำและนี่ก็เป็นรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ครับเป็นรายเดิมอย่างเมสันพัมบลีเซนเตอร์ตัวสำรองของทีมครับมีอาการเจ็บเข่ากลับมาได้หลังวันที่ สิบสอง มกราคมครับส่วนทีมเยือน Houston Rockets ครับมีสำรองอย่างวิกเตอร์โอลาดิโปเจ็บเข่าเช่นกันครับกลับมาได้หลังวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ line-up ของ แอล เอ Clippers ครับถือว่าโหดแบบสุดๆครับแม้จะยังไม่ชนะใครก็ตามในช่วงหลังครับรัสเซลเวสต์บรูกเจมส์ฮาร์เดนพอลจอร์จคาวายเลียนาร์ดและอิวซ่าซูบักครับส่วนทางด้านทีมเยือน Houston Rockets ครับเป็นทีมดาวรุ่งซะส่วนใหญ่แต่ผลงานดีเหลือเกินครับประกอบไปด้วยเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีจาเลนกรีนและตัวป่วนอย่างดิลอนบรูคส์ครับจาบารีสมิธและอัลเพเรลเซนกุลครับยอดเซนเตอร์สัญชาติตุรกีครับ โดย แอล เอ Clippers เจ้าบ้านครับลงเล่น สิบ เกมชนะ สาม แพ้ถึง เจ็ด ครับส่วนฮุสตันนะฮะผลงานดีมากกว่าเยอะครับ วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างพอจอร์จครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับจาเลนกรีนครับผู้ทำสกอร์สูงสุดในช่วงหลังๆของทางด้านฮุสตันครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และเกมนี้เราได้มาดูกันครับว่าความเก๋ากับความสดนะฮะฝั่งไหนจะอยู่ฝั่งไหนจะไปครับทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับแม้ แอล เอ Clippers ครับจะพ่ายแพ้มาหลายเกมติดต่อกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับ line-up ที่ประกอบไปด้วยมหาเทพนะ สี่ถึงห้า คนในทีมครับก็ยังดูดีกว่าทีมเยือนอย่าง Houston Rockets ครับแม้จะชนะมาหลายเกมรวดนะฮะวันนี้ทุกสำนักก็มองเช่นนั้นครับ แอล เอ Clippers เป็นต่อถึง ห้า แต้มครับแม้ฟอร์มจะแย่สุดๆวันนี้ผมขอยืนฝั่งเจ้าบ้านอีกเกมกัดฟันเลือก
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ